หนูเบียร์นะคะ เจอกันหนูเบียร์อีกแล้วนะคะก็วันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบการกินเบอร์เกอร์ สายเบอร์เกอร์นะคะ ฟังให้ดีเพราะว่าวันนี้ค่ะ หนูเบียร์จะไปลองชิมนะคะ เบอร์เกอร์ที่เขาว่าอร่อย เจ้านี้ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็ค่อนข้างพรีเมียมนะคะ ใครที่ ชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับที่เราจะไปวันนี้คืออารีสำหรับตอนนี้เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Cast Iron Burger House นะคะ เขาบอกว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ชื่อดังเกี่ยวกับเบอร์เกอร์เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ไปกินกันเลยค่ะกับเบอร์เกอร์นะคะ ใครสนใจตามมาค่ะ อ่าแล้วค่ะสำหรับเบอร์เกอร์เนื้อนะคะแบบนี้ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ และ และเบอร์เกอร์หมูแบบเยิ้มๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองทานดูนะคะว่ามันแตกต่างอร่อยกว่าและดีกว่าแพงกว่าที่อื่นยังไงนะคะ กับ Cast Iron Burger House ค่ะ ลุย แล้วนะคะสำหรับเบอร์เกอร์นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ